กราบสวัสดีทุกท่านทุกท่านทุกท่านเกมวันนี้ก็อยู่ในเกม Stick War เหมือนเดิมแล้วก็กลับมารีวิวกันแล้วครับวันนี้ก็จะมาจะมารีวิวอ่าแม่ทัพกันนะครับ โอเค ไปอย่าเสียเวลาเริ่มกันเลย คนแรกนะครับแม่ทัพอาคิสนะครับ ก็มีเลือดประมาณสามร้อยแล้วก็มีอ่า คืออะไรวะไอ้เนี่ยไอ้ที่มันเป็นเครื่องหมายช่างเถอะอ่ะต้องใช้ทองหกร้อยในการวางแล้วก็คริสตัลพลังงานสองอีกสองร้อยในการวางอีกเช่นกันนะครับ ก็ damage ปกติทำ damage ที่ยี่สิบห้าแต่ damage ที่ทำต่อ unit เปราะบางสามสิบห้านะครับโอ้โห แล้วก็ส่วน ability เนี่ย ability แรกนะครับ ชื่อว่า Tether คือเอาง่ายๆเลยถ้าคุณเคยเล่นแบบอะไรคิดชูอ่ะเออนั่นแหละ คือมันสามารถกลิ้งหลบได้ครับส่วนไม่ใช่ไม่ใช่ดิหมายผมหมายถึง skill roll นะครับไม่ roll นะครับไม่ใช่ tether นะครับผมผมพูดผิดนะครับผมพูดผิดนะครับโอเคส่วน skill roll มันก็คือ skill กลิ้งหลบนั่นแหละนั่นแหละครับเหมือนคิดชูเลยโอเคไป พอพูดถึงคิดชูแล้วก็ไป ต่อที่คิดชูเลยดีกว่าแล้วก็สงสัยเออผมลืมพูดเลย ถ้าสงสัยว่า skill tether เนี่ยหมายถึงมันคือ skill อะไรมันทำอะไรได้วะมันมันจะเป็น skill ที่แบบเรียกว่าไงดีอ่าเอาเอาเชือกดึงศัตรูเข้ามาหานั่นแหละครับมันก็เหมือนมอมอเดไคนั่นแหละครับที่จะเอายมทูตไปลากอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาหาฝั่งเราอะเออโอเคไปไปดูต่อไปกันคิชูคิชูนะครับมี stat เหมือนอาร์คิสแทบทุกอย่างเลยยกเว้นเลือดนะครับมีเลือดประมาณสองร้อยห้าสิบโอเค stat พูดเสร็จแล้วจบไปแป๊บเดียวโอเคไปพูดถึง ability กัน ability นะครับมีอ่าอันแรกชื่อว่า Focus Flare นะครับ คิชูเนี่ยจะทำการ mark จุดตรงที่แบบยิงไปล่าสุดหรือมั้งหรือไม่ก็อะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่เข้าใจ mechanic มันนะแต่ว่าช่างมันเถอะก็คือ หลังจากที่คิชู mark แล้วเนี่ยนักนักนักธนูทุกตัวนะครับนักธนูทุกตัวเนี่ยจะทำการยิงไปตรงจุดที่คิชู mark นะครับแล้วแบบ แม่งยิงยิงแบบเรียกว่าไงเออถ้าไปเจอเองแม่งแบบโคตรโหดอ่ะเออเดี๋ยวผมอัดคลิปให้เอ้ยเดี๋ยวผมหาคลิปให้ดู ก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่าอาจจะเห็นแบบ จุดที่ mark เอาไว้ชัดอยู่ ก็คือเท่าที่เห็นนะครับ นักธนูทุกตัวเนี่ยจะยิงจะยิงไปจุดจุดนั้นทุกตัวแบบทุกตัวจริงๆเลยนั่นแหละครับ skill อีก skill หนึ่งก็จะเป็น skill อ่า กลิ้งหลบอะครับ เออเป็น skill กลิ้งหลบก็แค่กลิ้งหลบเฉยๆแต่ส่วนอีก skill หนึ่งครับชื่อว่า skill อะไร Split Arrow นะครับจะยิงธนูออกมาทีเดียวประมาณห้าดอกนะครับโอ้ถ้ายิงใกล้ๆนี่แรงนะครับถ้าเป็น unit แบบเปราะบางแล้วยิงใกล้นี่ห้าห้าดอก ทีเดียวยิงมานี่แรงนะครับเออ โอเคไปดูต่อไปกันแม่ทัพไซฟอสนะครับ มีหน่วยการเอ่อมีราคาการวางคล้ายๆสองตัวแรกแต่ว่ามีเลือดห้าร้อยนะครับทำ damage ปกติอยู่ที่ยี่สิบห้าแต่ทำ damage ต่อ unit อ่าอึดถึกทนสี่สิบห้านะครับโอ้โห โอเคโอเคโอเคไปไปดูที่ ability กันเลย ability แรกครับ Blade Breaker มันก็คือ skill บล็อกธรรมดาแหละครับ แต่ว่าถ้าบล็อกโดนมันก็จะแบบเรียกว่าไงดีติด rage นะครับแบบติดตีแบบแรงขึ้นนะครับ แล้วถ้าตีโดนศัตรูเนี่ย มันก็จะทำ damage bonus เนี่ยขึ้นอยู่กับเลือดของขึ้นอยู่กับเลือดของศัตรูที่แบบมันมันจะแรงแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเลือดของศัตรูที่มีในตอนนั้นนะครับโอเค ส่วน skill ต่อไป Heroic Leap นะครับ หรือที่ผมรู้จักก็คือ skill ย่ำกระหม่อมนะครับ ก็คือนั่นแหละครับ กระโดดกระโดดเอาดาบทุบพื้นตุ้มกระโดดอ่าอันนี้ด้วยเป็นวงกว้างด้วยโหยแล้วก็ส่วนอีก skill เนี่ยนะครับเป็น skill rage นะครับก็ skill นี้มันก็คือแบบทำให้ unit เปราะบางทุกตัวเนี่ยแบบติด rage นะครับ ติดโกรธนะครับ ตีไวขึ้นวิ่งไวขึ้นแค่นั้นเลยนะครับ ความจริงนี่ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่มีไซฟอร์สเนี่ยเราก็ใช้แค่มันก็มี skill มาให้แล้วนะครับ แต่ว่าเออช่างมันเถอะโอเค ไปดูตัวต่อไปกัน ตัวต่อไปแม่ทัพอาร์เทยอสหรือพ่อหนุ่มนักรบสปาร์ตาคนนี้นะครับ มีเลือด เจ็ดร้อยโอ้โห damage สามสิบห้านะครับ แล้วก็ damage ต่อ unit อึดถึกทน สี่สิบ นะครับ ราคาในการวางเนี่ยต้องใช้ทอง เก้าร้อย แล้วก็ใช้คริสตัลพลังงาน สองร้อย นะครับ โอ้โห ส่วน ability เนี่ย ability แรกก็คือการป้องกันนะ มันก็เหมือนสปาร์ตาธรรมดาเลย แต่อ่า ability ที่สองเนี่ย จะเป็น ability clicky นะครับ หรือเป็น ability ที่จะทำการเรียกสัตว์เลี้ยงของตัวเองออกมา ซึ่งมันเป็นแบบ เออ มันเป็น Ripper ไอ้อะไรวะ ไอ้ไอ้คลิป ไอ้คลิปอะไรเอฟ เค เอฟ ซี ไอ้อะไรสักอย่างนั้นเออไอ้คลิปตอนที่ผมไปโผล่ในป่านั่นแหละ แล้วก็ส่วน ability สุดท้ายมันก็เหมือนเหมือนกับ ability ของ ไซฟอร์เลยที่มันเป็น ability ย่ำกระหม่อมอะเออโอเค ตัวนี้ก็มี ability แปลกแค่อันเดียวนะครับ ก็คือ ability เรียกเพื่อนนะครับ หรือเรียกสัตว์เลี้ยงตัวเองออกมาโอ้โหเป็นสัตว์เลี้ยงที่เลือดเยอะพอสมควรเลยนะครับ โอเค ไปเจอไปกัน นี่โอ้โหลุงโมฮอคสุดเท่ของผมเลือดหกร้อยราคาวาง อ่าห้าร้อยทองกับอีกสามร้อยคริสตัลพลังงานนะครับโอ้โหลุงลุงจะเอาคริสตัลพลังงานมาทำอะไรช่างมันเถอะลุงนะครับมี ability block iPad แล้วก็ Deep Freeze นะครับ ส่วนบล็อกเราไม่ต้องพูดเลยมากครับมันคือ skill บล็อกนะครับโอเค iPad นะครับ เวลาลุงเดินเนี่ยลุงจะทำการเหลือร่องรอยแบบเรียกว่าไงเหลือร่องรอยความเยือกเย็นเอานะครับ คือเอาไงตีลุงมันเย็นนั่นแหละครับ แล้วก็คือถ้าศัตรูไปแตะนะครับ มันก็จะทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือแบบตีลุงมันหนาวเกินนะเออโอเค ส่วน Deep Freeze นะครับ จะทำการอ่าแช่แข็งศัตรูเป็นวงกว้างนะครับ แค่นั้นเลย โอเค ไปไปดูตัวต่อไปกันอ๋อแล้วก็ส่วนคลิปนี้นะครับมันคือคลิปที่ผมต้องสู้กับอ่า เอฟ ซี ตัวเองนะครับ โอ้โห ถามว่าผมรอดไหม เอาเลยมากครับ โอ้โห เอฟ ซี ผมติด Stick war เออ ผมจะรอดไหมล่ะ โอ้ไม่โดนตบยับเลย มาครับตัวต่อไป แม่ทัพวัดนานครับ หรือคุณลุงหัวร้อนคนนี้นะครับ ลุงแม่งบินหนีแล้วก็ปล่อยให้ผมสู้กับบอสนะลุงไม่ช่วยอ่ะเออเออช่างมันเถอะ ไหนๆก็มาดูลงแล้วมา ลุงเลือดสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ลุงราคาวาง อ่าเท่ากับลุงโมฮอคผมเลย ลุงดาแต่ว่าลุงเนี่ย จะไม่ทำ damage พิเศษต่อ unit อะไรนะทำ damage อ่าเหมือนเหมือนกันทุกตัวเลย ถึงจะเป็นเปราะบางหรือแข็งแกร่งก็ตามนะครับ โอเคส่วน ability อันนี้นะครับ Ashfall Slam นะครับ เอาง่ายๆมันคือ skill โคตรพ่อโคตรแม่ย่ำกระหม่อมนะครับ แรงกว่าของ อาร์ ที ออส กับอ่าไซฟอสอีกนะครับ คือมันไม่ใช่แบบย่ำกระหม่อมธรรมดาไง ลุงแม่งบินขึ้นฟ้าแล้วหายไปเลยอ่ะ แล้วลุงแม่งลงมาอีกที โอ้โห แม่งระเบิดตุ้มตามยิ่งกว่าพ่อมดอีก ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับ ชื่อว่า skill Lava Quake นะครับ ก็คือลุงเนี่ยจะทำการปักดาบไปพื้นแล้วจะมี อ่าเรียกไงดีหินร้อนๆโผล่มาครับ เออ skill นี้มันก็ตีเป็นแบบเป็นวงกว้างไปข้างหน้าเลยเหมือนของอะไรโมเดคายที่จะแบบเสกหมัดลงออกมาจากพื้นนั่นแหละครับ โอเค ไปดูตัวต่อไปกัน แม่ทัพเทล่านะครับ เลือดสามร้อยราคาที่ใช้ทองเนี่ยสองร้อยนะครับ แต่ว่าใช้คริสตัลพลังงานสี่ร้อยครับ โอ้โหก็ไม่แปลกที่ใช้คริสตัลเยอะนะครับ ก็เป็นอะไรนี่อะไรเอเมอริกนะครับเออโอเค ไปดู ability กัน ability นะครับ ชื่อว่า ability heal ก็คือ heal นั่นแหละครับ ส่วนอีกสอง ability ability แรกชื่อว่า Terra Ward นะครับ มันก็คือ healing ward นะครับ แต่ว่าแค่กดปุ่มจากตัวละครเอา แล้วก็คืออีก skill หนึ่ง Fire of Fortune นะครับ เทล่าทำการลอยขึ้นไปแล้วก็สร้างโล่ฟองสบู่ให้ตัวเองนะครับ เทล่าเนี่ยจะสามารถให้โล่กับตัวละครที่อยู่ในระยะของเทล่าได้ครับ น่าจะประมาณนั้น โอเค เราไปตัวต่อไปกันดีกว่า นี่นะครับพระราชาของเราหรือ King Zadek นะครับ โอ้โห เลือดห้าร้อยนะครับ ราคาในการวางนะครับ ใช้ทอง สี่ร้อย แล้วใช้คริสตัลพลังงาน สี่ร้อย เช่นกัน แล้วก็ damage นะครับทำ damage ยี่สิบห้า กับ unit ทุกตัวไม่สนว่าจะเป็นเปราะบางหรืออึดถึกทนก็ตามนะครับโอ้โหลุงนี่ไม่ no สน no care เลยเหมือนในโหมด story เลยเออโอ้โหเอ้ยแม่งเอ้ยเออ แล้วก็ส่วน ability ลุงนะครับ ลุงมี ability ที่ชื่อว่า Banner of Order นะครับ ก็คือลุงเนี่ยจะทำการปักธงนะครับ หรือปักปัก banner มัน banner มันน่าจะมันมันน่าจะเป็นความหมายเดียวกับธงแล้วเหมือนกันละมั้งแบบ เออ เคยเห็นมีฟ้าว่าเออปักธงเหมือนนั้นนะเออนั่นแหละ ก็คือถ้าลุงปักธงนะครับ ลุงจะทำการเพิ่ม อ่า damage การโจมตีแล้วก็อ่าพลังในการป้องกันนะครับ แบบคือเอาง่ายเหมือนโดน damage เบาลงอ่ะ ให้ให้กับ unit ทุกตัวรอบๆลุงนะครับ โอ้ย ลุงแม่งดีว่ะ แล้วก็อีก ability หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Golden Attack นะครับ คือลุงนะครับ จะเสกสปาร์ตันทองออกมานะครับ โอ้โห ลุง เกิน อ่ะแล้วก็อีก ability หนึ่งนะครับ Golden Defense นะครับ ก็คือเอาง่ายลุงจะเรียกให้สปาร์ตันทอมมาปกป้องลุงนะครับแบบปกป้องปกป้องแบบน่าจะเดินรอบๆมั้งผมผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ว่าผมเคยเห็นคนเล่นอยู่แต่ว่า เห็นเห็นเขาใช้แค่อะไร Golden Attack อะเออแล้วเขาก็ไม่ใช้ ability อื่นเลย โอเค เราไปดูตัวต่อไปกัน ตัวต่อไปนะครับมีชื่อว่าแม่แม่ทัพแมจิสนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับมี stat คล้ายๆคิงชาเล็กเลยแต่ว่าต้องใช้คริสตัลพลังงานวางเยอะกว่าหนึ่งร้อยหน่วยนะครับ แล้วก็มี ability ที่คล้ายๆพ่อมดเลยอยู่ ability หนึ่งก็คือ ability summon minion นะครับ หรือเป็นการเสกลูกน้องออกมาที่เป็นลูกน้องถืออาวุธอะไรสักอย่างนะที่มันนั่นแหละโอเค แล้วก็อีกสอง ability มีชื่อว่า Arc Field กับ Sky Bolt นะครับ ซึ่ง Arc Field เนี่ย อ่าแม็กกิตนะครับจะทำการ summon อ่าสนามไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะทำการ stun ศัตรูสามวินะครับ แล้วก็จะทำการให้เอฟเฟกต์ไฟช็อตด้วย ก็ถือว่าดีนะครับ เป็น ability ที่ดี แล้วก็ ability หนึ่งมันคล้ายๆ ability ฟ้าผ่าเลย ก็คือมันจะทำการเสกก้อนเมฆฟ้าที่มี อ่าไม่ดี storm cloud ก้อนก้อนเมฆพายุฝนอะไรเงี้ยเออ แล้วก็เสกมามันจะแบบผ่าศัตรูที่มันอยู่ในระยะของก้อนเมฆอ่ะ โอเค ไปดูตัวต่อไปกัน นี่โอ้โห stat เหมือนคิงซาเล็กยกเว้นเลือดนะครับ กับ damage การโจมตี damage การโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบ แล้วก็เลือดจะมีอยู่ที่ สี่ร้อยนะครับ แล้วก็คือ มาโลไคนะครับ คนที่ผมพูดไปแบบ อ่าเมื่อ ช่วงที่ผมแบบ อะไรรีวิวแม่ทัพคนอื่นอยู่นะครับ ก็คือผมพูดถึงผมจะพูดถึงตัวนี้เนี่ยเป็นบางครั้งนะครับ เพราะว่าผมใช้บ่อยมาก โอเค ไปดู ability กัน ability แรกนะครับชื่อว่า Dead Light นะครับ จะทำการ summon ซอมบี้ออกมาสี่ตัวนะครับ แล้วก็มันก็จะทำการสู้ให้เรานะครับ เออ แต่ซอมบี้พวกนี้เราไม่สามารถควบคุมมันได้นะครับ เพราะมันเป็นซอมบี้โดนเสกมา แล้วก็ส่วนอีกอีกสอง ability นะครับชื่อว่า Hell Fist กับ Leap นะครับ ซึ่ง ability Hell Fist นะครับ จะเป็นการที่มอโลคายนะครับ จะเอามือจุ่มลงไปกับพื้น แล้วก็มีหมัดโผล่มาประมาณ ห้าหกหมัดนั่นแหละครับ ต่อยต่อยออกมา แล้วมันไม่ใช่หมัดธรรมดา มันเป็นหมัดใหญ่ๆ แล้วหมัดอันเบ้อเร่อเทอเลยโอ้โห แล้วก็ skill Leap นะครับจะทำการใช้อ่ายมทูตนะครับ เพื่อดึงศัตรูเข้ามาในฐานทัพของเรานะครับ ก็โอเค จบกันกับ ability แล้ว เดี๋ยวผมจะทำการพูดถึง passive ต่อนะครับ passive ของ แม่ทัพแต่ละคนนะครับ โดยแม่ทัพทุกคนเนี่ยจะมี passive ติดอยู่ อันอันเดียวเหมือนกันหมดทุกตัวเลยก็คือ passive อ่า elite elite กับ อ่า elite กับอันนี้นะครับ มันเป็นจะเป็น passive ที่จะทำให้ถ้าแม่ทัพเนี่ย สมมุติว่าเลือดหมดขึ้นมาเนี่ย จะไม่จะไม่ตายนะครับ แต่ว่าจะทำการเดินกลับฐานแล้วก็เข้าไปรักษาตัวแทนนะครับ แล้วก็ส่วน passive ของไซฟอสชิชูอาร์ทิยอสเทล่าแล้วก็คิงซาเล็กนะครับห้าตัวนี้เนี่ยจะมี passive ที่จะทำให้ อ่าไซฟอสนะฮะไซฟอสนะครับ มี passive ที่จะทำให้ถ้าเขาลงสนามมาแล้วเนี่ย สอดวานจะทำการแบ ฝึกฝนเร็วขึ้นนะครับ ก็คือมันจะมัน cooldown มันจะน้อยลงนะครับ ก็คือมันจะเข้าลงสนามเร็วขึ้น แล้วก็ส่วน passive ของคิชูก็จะทำให้ศัตรูเอ้ยก็จะทำให้อ่านักธนูเนี่ยออกออกมานอกสนามเร็วขึ้น อาร์ทิออสก็จะทำให้สปาร์ตาเนี่ยออกออกมานอกสนามเร็วขึ้น เทล่าเนี่ยก็จะทำให้อ่าเมลิกนะครับ ออกออกมานอกสนามเร็วขึ้น แล้วก็ของคิงสเลกนะครับ จะทำให้ unit ทุกตัวเนี่ย ถ้าเขาอยู่ถ้าเขาอยู่นอกสนามนะครับ ถ้าเขาอยู่กลางสนามแล้วเนี่ย เขาเนี่ยจะทำให้ unit ทุกตัวเนี่ยแบบฝึกฝนแบบโคตรเร็วอะแบบเอ้ยไม่มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรอกแค่แบบประมาณมันเร็วขึ้นสามสาม สามสิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละมั้งเออ เออ passive ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับถ้าที่ผมจำได้ ถ้าข้อมูลผิดพลาดอะไรผมก็ขอโทษนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ